Hey, come on, you lazy wake up. Hey, come on, take your drums.
สวัสดีค่ะ วันนี้วิมจะพาทุกคนมาดูสินค้าที่ รูปลักษณ์ภายนอกดูสวย และทันสมัย ภายในครบครันทุกฟังก์ชัน นี่เลยค่ะ vivo วาย สิบสอง เอ เป็นมือถือที่ไม่มีข้อผูกมัดรายเดือน ใส่ได้ทุกเครือข่าย ราคาสุดคุ้มค่า ไปค่ะ ไปดูรายละเอียดกันเลย
สวัสดีค่ะเปิ้ลจะพาทุกคนไปรู้จักกับ vivo วาย สิบสอง เอ พอได้ยินแล้วเงินในกระเป๋าต้องดิ้นแน่ๆเลย มือถือรุ่นนี้มาพร้อมหน้าจอถึง หกจุดห้าหนึ่ง นิ้ว ใครที่ชอบดูหนังดู YouTube ไม่ควรพลาด เพราะจะทำให้คุณดูหนังได้อย่างเต็มอรรถรสเลยค่ะ แรมให้มาถึงสามกิกะไบต์ ส่วนรอมให้มาถึง สามสิบสองกิกะไบต์ สามารถเก็บรูปไฟล์ต่างๆ ได้อย่างจุใจเลยทีเดียว สายเซลฟี่ไม่ควรพลาด มือถือรุ่นนี้ถ่ายรูปสวย กล้องหน้าให้มาถึง แปด ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหลังให้มา สิบสาม ล้านพิกเซลเลยค่ะ อ่ะอ่ะอ่ะยังไม่หมด มือถือรุ่นนี้ไม่ง้อ power bank หรือต้องชาร์จแบตบ่อยๆ เพราะว่าแบตเตอรี่ให้มาถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์สามารถใช้ได้ตั้งแต่เช้าจนเย็น แบตก็ยังเหลือๆค่ะ ส่วนแอปพลิเคชันดีๆ ที่ควรมีไว้ติดเครื่องไปดูกันได้กับน้องชัยเลย
สวัสดีครับ มือถือรุ่นนี้รองรับแอปพลิเคชันทุกธนาคาร ไม่ว่าจะเป็น ไม่ต้องกังวลด้านความปลอดภัยเลยครับ มือถือรุ่นนี้สามารถป้องกันความปลอดภัยได้อย่างดีเยี่ยม ไม่ว่าจะปลดล็อกด้วยใบหน้า หรือลายนิ้วมือ ไม่ใช่เจ้าของเครื่อง เข้าใช้งานไม่ได้แน่นอนเลยครับ ยังไม่พอลูกค้าทรูลูกค้าเซเว่นที่ควรมีไว้ติดเครื่อง ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันเซเว่นแอป True Wallet แอป True ไอ ดี เป็นแอปพลิเคชันที่ดี และควรมีไว้เพื่อรับสิทธิประโยชน์สุดคุ้มค่าของครอบครัวทรูเราเลยครับ ทั้งหมดนี้แค่ราคาเพียง สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีวางจำหน่ายทุกเซเว่นทั่วประเทศไทยเลย อย่าลืมมาจับมาจองเป็นเจ้าของก่อนสินค้าจะหมด
สินค้าดี
มีจำนวนจำกัด
แวะมาหาเราที่เซเว่นตลาดพระปิสามได้นะครับ
ที่เซเว่นตลาดพระปิ่นสามได้นะคะ
บ๊ายบา
บาย
ย